สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สิบห้าเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะอ่าเพิ่นเอา เงิน เงินสตางค์นะคะพี่น้องคะเงินสตางค์สมัยโบราณนะคะที่เป็นจอหูที่มีหูกลมๆอยู่ข้างในนะคะพี่น้องคะที่เป็นเงินหูนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้นำเงินสตางค์มาให้ปู่ขอตัวเลขโชคลาภให้นะคะนอกจากสิมี อ่า เลขเงินสตางค์แล้วนะคะมื้อนี้ปู่เราก็ยังมีความฝันนะคะมาฝากเป็นครูจันทรมาเน้นย้ำตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของครูจันทรมื้อนี้ที่ครูจันทรมาบอกนะคะเป็นตัวเลขสามตัวสองตัวอย่างละคู่อย่างละหางนะคะพี่น้องเอามื้อนี้ค่ะแนวทางของปู่ยาเทวดาที่ปู่นำมาฝากในคลิปนี้แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยมาลั่นพศรัตน์
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกน้ำแน่ค่ะปู่
โอ้มาแล้วเจ้
<laughs> มาแล้ว
เออเบิ่งเออเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหก
จ้าปู่
เออ มาเอาแนวทางเจ้
มาถามแนวทางโค้งสุดท้ายเลยค่ะมื้อนี้ค่ะปู่
แนวทางก็มีบรรดาเพิ่นเอา ของมาเฮ็ดตัว
ค่ะโอ้ที่ปู่ว่าหมู่บ้านนี่บ่ค่ะปู่
เออเพิ่นเอาเพิ่นมา ของมาเฮ็ดอีกบ่แม่นมาน้องแมวเด้บัด
เพิ่นเอาหยังมาเฮ็ดค่ะปู่คะ
เอาเงินเก่าแหม
เงินเก่า
เงินสตางค์แดงแหม
โอ้เงินสตางค์แดงสตางค์แดงแบบ
เป็นหูแหม
แบบเป็นหู้โอ้
เออ
ค่ะ
เอามาเป็นพวงเลยว่าซั่นนับได้ห้าอันนะ
อันเขาว่าเอาพ่อสอเท่าไหร่ อิหยัง
ถ้าเพิ่นเอามาเป็นพวงเอาเอาเป็นพวงเลยแล้ว
โอ้เอาเป็นพวงเลยบ่ครับปู่แต่ก่อนนี่ของยายก็มีอยู่นะคะเป็นพวงเดี๋ยวนี้ไปใส่หมดบ่นี่เงินเงินเป็นหู้นะคะปู่
เออ แล้วเพิ่นเอามาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ
ได้งามๆตัว
โอ้ค่ะปู่
ถ้าอันส่งไปให้แล้วเด้
ค่ะปู่
ส่งไปให้ตัวเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ เงินสตางค์เนาะค่ะปู่
เออ เราบ่ได้ถ่ายรูปเบิ่งดอกกันโทรศัพท์ข้าตามอยู่
ค่ะ
มันกินเร็วมันหมดเร็ว
ค่ะ
ถ้าทราบเดี๋ยวเริ่มเริ่มเก็บก่อนก็บ่ได้คิด
ค่ะ
ถ่ายซะก็ไปแล้วเพราะว่าเงินน้ำมันมันยังเนี่ยเพิ่นบอกไปนำน้ำมัน
อ๋อ ค่ะปู่
เพราะว่ามันแรงอยู่นี่แรงคนมาตกมา สามสี่ มื้อแล้วเด้พอดีคนบ้านเขา
ค่ะ
ฮ้อนฮ้อน
ค่ะ
เลยนี่ละเงินได้งามเลยล่ะ
ค่ะ
ห้าหกสี่เด้อ
ห้าหกสี่บ่ค่ะปู่
เออห้าหกสี่กับศูนย์ห้า
โอ้ ดังคือหยังนี่เนาะนี่ห้าหกสี่กับศูนย์ห้าบัดติค่ะปู่
เจ้ เออผู้ทายไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ดังขนาดนี้ดิ
ดังทั้งสองตัวเลยล่ะค่ะปู่
ดังทั้งสองเลยล่ะ
ค่ะ
ว่ามันดังแล้วก็เฮ็ดไปตามเงินฟ้าไปละ
ค่ะปู่มาตรงกันกับครูจันทรนี่เนาะค่ะปู่เนาะหกสี่นี่ค่ะ
เนี่ยตรงกันเนี่ยพูดถึงกันอันนี้ดิกันนี้ก็พูดถึงต้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกสี่นะเด็กพี่น้องที่ห้าหกกันแต่ว่ามันจับใส่คนละของจัง
ค่ะปู่ อ๋อ ค่ะปู่
อืมห้าหกสี่แอดมินก็จับครับน้ำแน่ละสี่หกห้าห้าหกสี่หกหกสี่ไปสี่ละ
ค่ะ
ครับแต่ว่าผู้จะท่อนก็มาเมื่อขึ้น
โอ้ครูจันทรก็มาติค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ผู้จะท่อนมาผู้จะท่อนมาเมื่อขึ้นว่าเราเอาเรามัดมัดจุ่มมัดมัดหาไว้
ค่ะ
มัดเลขหาไว้ทางลักร้อยไว้ท่าน
ค่ะ
เราเรามัดเลขหาไว้ขังไว้อยู่หลักร้อยไปใช้ก็บ่ได้อยากไปลักสิบลักด้วยก็ว่าให้ไปไว้ท่าน
อืม ค่ะ
แต่ว่ามึงไปใช้มึงอยู่หลักร้อย
มัดไว้เลยว่าติค่ะปู่บ่ให้ไป
เออมัดมัดเลขหาไว้หลักร้อยไว้ท่านเราว่า
ค่ะ
เรียกว่าไงแล้วลักสิบลักหน่วยเด้อเนาะนี่ยากยังระวังสิแล้ว
ค่ะ
เนี่ยผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่ามาผู้เฒ่ามาจำศีลสี่คนนั่นเด้ว่าท่านบอกแต่คนเด้
อืม ค่ะปู่
แล้วว่าตัวไหนล่ะบอกหาลักร้อยก็สี่เก้าตัวว่าท่านว่า
ห้าสี่เก้าว่าติค่ะปู่
เออ ล่างเนี่ยล่างล่างเก้าสองตัวว่าซั่นว่า
ค่ะ
โอ้แม่ว่าซั่นแล้วก็มีแต่พระเฒ่าๆตัวอยู่นี่
ค่ะ
เอาว่าจะจมไปสิล่ะ
ค่ะ
ปักตามนี้ดิปันพันผู้จันทร
ค่ะ
เรามัดไว้
ค่ะ คือจั่งเที่ยวนั้นเด้เห็นบ่ค่ะปู่อันโดนพอสมควรล่ะที่เลาว่าอิหยังนั่นที่พาไปสวดในศาลาเนี่ยพระก็มีแต่พระเฒ่าๆงวดนั้นก็รู้สึกว่ามันสิออกเก้าอิหยังนี่ล่ะสักอย่างนี่ของครูจันทรเลยนะคะปู่ค่ะ
นี่ดิมันออกนี่ดิเนาะ
ออกอยู่ค่ะแล้วก็ที่เลาจ่มไปว่าพระก็มีแต่พระเฒ่าๆอิหยังประมาณของเลาน่ะ
เอออันเป็นยินอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ว่านี่ละมัดเลขหาไว้รักร้อยว่าซั่น
ค่ะ
ก็มัดจุ่มจุ่มไว้มัดจุ่มไว้นะ
ค่ะ
เสียกมัดจุ่มไว้หาจุ่มนั่น
อืม ค่ะ
มัดหาจุ่มก็เลยโอ้มาตั้งอยู่หาว่าซั่นเขาเลยว่าผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าก็ว่าซั่น
ค่ะ
ผู้เฒ่ามาจำศีลสี่คนนั่นพระพระสององค์เฒ่าๆว่าซั่น
ค่ะ
โอ้สี่เก้าเก้าสองไปตัวระหว่างที่
โอ้ ค่ะปู่
ห้าสี่เก้า
ค่ะ
ห้าสี่เก้ากับกับเก้าสอง
ค่ะ
นี่ละอยู่ในสูตรยันจีทิศคือกันละ
ค่ะปู่
อืมเดี๋ยวก็มีเรื่องน้ำมนต์ลาเพิ่นเอาเงินสตางค์แดงละไม่เฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดเป็นเพิ่นช่วยช่วยว่าเป็นพวงหมดเนี่ยหาเหรียญหาเหรียญก็มันได้ศูนย์หาแล้วเนี่ยส่งไปแล้วเบิ่งเอาให้โยมเบิ่งโดดงามเมืองนี่เนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะปู่
อืมส่งให้แล้ว
ค่ะ
ไปส่งไปถึงบ้านส่งนะ
<laughs> บ่ทันส่งจั่งค่อยส่งมาก็ได้ค่ะปู่
หลงหลงลืมลืมเนี่ย <laughs> ว่าจะส่งว่าส่งเนาะดีกว่า
ค่ะ
แล้วหลงเนี่ยสิได้ส่งไปไม่
ค่ะ
ขึ้นหน้าขึ้นหลงหน้าหลงหลังอยู่นี่อยู่นี่หาโมงว่าไปตีของหาโมงสิบห้า
ค่ะปู่
ไปงาน สวดอภิธรรมอยู่หมู่แรก
โอ้ ค่ะปู่จ้ะ
โมงแรก
ค่ะ
มันว่าหกโมงแรกมาเด้อไปเวียนหลายไม่ออกเพราะท่าน
<laughs> ค่ะ
เพราะท่านพ้องว่าในก่อนซ่องหลายมันมาดึกๆว่า
อืมแม่ออกเพิ่นก็คาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่าติค่ะปู่
นอกไปเลย อืม
ค่ะ
ไอ้ไม่เจ้าใส่ซ่องว่าเฮ็ดบุญเนี่ย
อืม ค่ะ
บ้านหมู่จำพรรษาคนละ
ค่ะปู่
อืมแรงว่าสิไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ย่างไก่นะย่างไก่ให้หมานี่ล่ะ
จ้าปู่
แล้วต้มต้มไป เขาก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้วซุ่มไอ้เกียร์ก็แต่งเรียบร้อยแล้วขึ้นรถแล้ว
เออค่ะปู่
เฮ็ดอยู่เบิดมื้อแล้ว
ปริภาคได้เศร้าสวัสดีค่ะปู่
เออพอก็
ค่ะ
หมาเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยหมาแต่มันกินดีเนาะกินดีกว่าคนว่าซั่น
ค่ะ
คนนี้ดีแล้วหมามามาวัดป่าเนี่ยมามันก็ได้กินดีซ้ำเลยล่ะ มันบ่นั่นอาหารมันเม็ดบ่เปลี่ยนหมาอยู่นี่
ค่ะ อืมค่ะปู่
เอ้ยกินแต่ข้าวต้ม ต้มใส่ไก่ส่งใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาพร้อม
ค่ะดีค่ะปู่พอดีเวลาค่ะ
โอ้พอดีลงช่องกัน สี่ห้าหกพอดีเนาะ
ค่ะปู่
เขาเจ้าเราเลยลงยังเทียบไปล่ะ
ได้ลงแล้วเริ่มลงเมื่อวานนี่นะคะปู่
หรือว่ามาว่างเสีย
ค่ะ
แต่ว่าหนูโยมเขาเจ้าหูจักไปบ่ล่ะหูจักเด้เนาะ
เอ่อรู้จักอยู่ค่ะปู่บางคนเพิ่นก็รู้จักอยู่ค่ะปู่
อืม เอา เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหก ครับเบิ่งแล้วรวย channel รวยมาพุทธรัตน์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ มื้อนี้สรุปเลขให้ มื้ออื่นก็ดีจุดมื้อแลงก็สิจุดธูปให้ผู้หญิงผู้จันทร์มาบอกมาอีกละ
ค่ะปู่
ย้ำตัวใดแน่แล้วย้ำตัวตัวเก่าไว้นี่แล้วบ่หลายตัวแล้วเราก็อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มันเวียนอยู่แถวนี้แหละเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
ห้า หกสี่
ค่ะ
บนบนขึ้นล่างล่ะห้าหกสี่ก็ลงล่างน้ำแน่ล่ะเพราะว่า เลข เลขน้ำมนต์น้ำมนต์
ค่ะ
สี่เมื่อวานเราบอกว่า อ่าหกสี่สี่หกเรื่องเราให้เมื่อวานมันบอก
แม่นค่ะ
เออมื้อนี้มื้อนี้น้ำมนต์ได้ มื้อนี้เราพวกเขาความฝันเรามัดเลขหาไว้หลักร้อย เราก็เรียกว่าเราย้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าจำศีล ผู้หญิงสี่คนนึงปีนี้ว่าซั่น
ค่ะ
พระก็สององค์เฒ่าๆว่าซั่น
ค่ะ
นะเราว่าสิมื้อแรกเราสิย้ำอยู่บ่สิจุดธูป บ่ได้จุดมีแต่กล่าวหาเราเรามาหาอยู่
ค่ะ
แรงก็สิ จุดที่เรามาบอก ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งวันที่สิบหกนี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวเลข ดับสองมันสิดับอยู่บ่งวดนี้
ค่ะปู่
เบิ่งมันสิดับอยู่บ่ผู้เดียวมันสิบงวดสิบเอ็ดงวดนี่สิดับหมดตลอดเด้
ค่ะ
เออ ได้รับสิบงวดนี่หลักหน่วย บนอย่างเดียว แล้วก็มี มันมีทองมี บ่มีโรคมีภัยอยู่มันควรยืนละญาติโยมให้ สุขภาพแข็งแรงให้ ฝันดีๆให้ได้ เงินทอง หลั่งไหลเข้ากระเป๋าวันที่สิบหกนี่ ให้โชคๆมันมาสุขสุขคนครับ เอฟซีเด้อแอดมินก็เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยให้ คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามมาแล้ว เอ่อช่อง เนี่ยสี่เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่แล้วเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หลาย
<laughs>
เออกด
ค่ะ
กดแชร์ให้ แล้วเอาเจริญพรเด้อมีความสุขความเจริ
ขอบคุณค่ะปู่การนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
ญ
ค่ะ ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่ยาเทวดานะคะได้นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนช่วงช่วงแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังเหลืออีกมื้ออื่นเช้านะคะแอดก็สิติดตามให้แต่เช้าสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดาพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะจังใดกะให้พิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดาในคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะ จังใดถ้ามักถ้าชอบแนวทางในชุดนี้พี่น้องอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบ หาเทได้ลุ้นรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของอ่าปู่ยาเทวดาถ้าติดตามอีกเทื่อนึงคือเช้าวันที่สิบหกมื้ออื่นเช้านะคะไอ้กสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องตาเช้าเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะอ่ามื้อนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณปู่ยาเทวดาเช่นเดียวกันนะคะเอาไว้พอกันไหมก็เป็นในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ